เทศกาลมหกรรมตากข้าวมาแล้วจ้า เป็นหยังประเทศไทยควรมีสี่เลน <laughs> โดยเฉพาะภาคอีสานเฮาครับผม จัดสี่เลนทั่วประเทศไปโลด แน่ มาดูกันเลย พี่น้องทางภาคอีสานบ้านข่อยนะครับเด้อนะ ไปกันต่อ ยาวไป ยาวไป ช่วงนี้ก็คือมีภาวะความบ่สงบพร้อมเด้อ โอ้ พวกเขมรก็ก่อกวนเหลือเกิน ข้าวก็ต้องเกี่ยวก็ต้องตากครับ แน่ ยาวไปเลย บ่ต้องพูดถึงบ้านข่อย อยู่เขตแถวๆ เฉลิมพระเกียรติลานทรายนี่ เขตใกล้ๆ หม่องเขามีปะทงปะทะกันนี่แหละ โดนนี่ล่ะ โอ้ แต่ละหม่องแต่ละเว็นนี่เอ้ย นี่ครับ ไปกันต่อ ชะลอทำไมครับ ย่านนี่บ่ เพิ่นสิหนีรถที่กันจะสร้างนั่น 10 ล้อครับ นี่ นะ ต้องเบียดกันออกไปจักหน่อย รสชาติไปกันต่อ ระยะทางประมาณ 4 กิโลนี่ เขาก็ต้องแบ่งไว้สำหรับตากข้าวนะครับ เพราะจำเป็นอีหลี พุ้นนะ ข้าวหลายครับช่วงนี้ ข้าวหลาย ข้าวหลาย รถสวนครับ ต้องระวังรถสวนนะคนเนาะ ข้าวงามครับ ปีนี้ข้าวงาม ถ้าได้เกี่ยวก็มี เกี่ยวแล้วก็พร้อมกัน ข้าวขึ้นเล้าแล้วก็หลายครับ ยาวไป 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 ยาวไปพะนะ ไปกันต่อ เอา ตากแล้วก็มี ของก็มาตากก็หลาย ไอ้นั่นนี่ เสียวขึ้นเล้าบ่นั่นน่ะ โอ้ กำลังขึ้นเล้าก็มี เอา ไป ค่อยเฮ็ดค่อยไปพุ้นน่ะ ม่วนครับ ข้าวขึ้นเล้า ตากข้าว เกี่ยวข้าว โอ้โห สุดยอด มาอีกคันครับ จอกันไว้ โอเค หมดแล้ว เข้าบ้านครับ มาตรฐาน